มาแล้วครับไอ้อ้วน มันเห็นอาหารแล้วครับ ของโปรดแล้วครับ อืมหิวแล้วครับหิวแล้วครับ อืม อือหือ มันได้แล้วครับ มันดีใจหรือเปล่า ดูหน้าครับ เริ่มแป๋วแล้วครับแวม รู้จักเอาเม็ดออกด้วยครับ เขี่ยเม็ดออกครับ ตอนนี้หาเม็ดครับ ไม่มีเม็ดครับ โอเคฉ่ำใจ กินได้ค่ะ คันยังไงไม่รู้ ชุ่มฉ่ำครับ หวานไหมครับแคทที่หวานไหมครับ หวานไหม ตอบหน่อยสิครับ อร่อยไหม แซ่บไหม มันแซ่บไหม ขอดูหน่อยสิไม่มีอะไรไหม อืม โกรธนะครับ โมโหเลยครับ โกรธคือโง่ โมโหคือบ้าไม่เอานะลูก ไม่ร้องค่ะ อืม ไม่ร้องค่ะ ทุจ้าก่อนค่ะ ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้าค่ะ ทุจ้า ทุจ้าก่อนค่ะสวยๆค่ะ ทุจ้า อาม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  ไม่ยอมทุจ้าสวยๆเลย หืมหืม หืม แซ่บไหมคะ พ่อถามทำไมไม่พูดพ่อถามมาไม่พูดเลย ถามก่อนว่าอร่อยไหมตอบก่อนอร่อยไหมอ่ะ ไม่ตอบเลยว่าอร่อยไหม ทุจ้าก่อนทุจ้าสวยๆ ทุจ้า ทุจ้าก่อนทุจ้า ทุจ้า ทุจ้า อืม แซ่บหรือยัง กินทั้งน้ำตา โกรธใหญ่นะครับ พาเม็ดออกหมดเลย ขยำขยำเม็ดออกขยำเม็ดออก ขั้นขั้นขั้นสมก่อน อ่าขันขันออกขันออกใส่เกลือนิดหน่อยเกลือจากมือนะครับความเค็มจากมือ วิธีการผลิตนะครับ แล้วก็ทิ้งใส่พื้นคลุกกับ คลุกกับ